สวัสดีครับ พบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG Group ประจำค่ำของวันที่ 27 กันยายน 2555 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,752.11 มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,758.76 และมีการย่อตัวต่ำสุดเพียง 1,750.79 ปัจจุบันราคาอยู่ที่ 1,754.70 มีการบวกจากวันก่อนหน้าประมาณ 2.37 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำระหว่างวันยังมีการแกว่งตัวในกรอบแคบๆ โดยนักลงทุนยังรอดูท่าทีรัฐบาลสเปนที่จะมีการประกาศมาตรการปฏิรูปเศรษฐกิจชุดใหม่ และงบประมาณประจำปี 2556 ในวันนี้ โดยตั้งเป้าจะหลีกเลี่ยงการปล่อยให้สหภาพยุโรปหรือว่า EU เป็นผู้กำหนดเงื่อนไขที่เข้มงวด ซึ่งมีแนวโน้มว่านายกรัฐมนตรีสเปนพยายามจะออกมาตรการปรับลดงบประมาณรายจ่ายลงไปอีก และเป็นการป้องกัน Moody's Investors and Service พิจารณาทบทวนปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของสเปนลง ภาพรวมการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นระหว่างวัน โลหะเงินปัจจุบันอยู่ที่ 34.03 มีการบวกจากวันก่อนหน้าประมาณ 0.10 โดยระหว่างวันมีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง 34.15 สกุลเงินยูโรปัจจุบันอยู่ที่ 1.2871 มีการบวกจากวันก่อนหน้าเล็กน้อยประมาณ 0.003 โดยระหว่างวันมีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดที่ณระดับ 1.2899 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปัจจุบันอยู่ที่ 79.772 มีการย่อตัวจากวันก่อนหน้าประมาณ 0.057 หรือว่า 0.7% โดยระหว่างวันมีการอ่อนค่ามากที่สุดณระดับ 79.673 ตลาดน้ำมันไนเม็กซ์ปัจจุบันอยู่ที่ 90.84 มีการบวกจากวันก่อนหน้าประมาณ 0.86 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรล โดยระหว่างวันมีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง 90.89 สกุลเงินบาทปัจจุบันอยู่ที่ 30.95 มีการแข็งค่าจากวันก่อนหน้าประมาณ 0.05 สตางค์ โดยระหว่างวันมีการแข็งค่ามากที่สุดณระดับ 30.92 และมีการอ่อนค่ามากที่สุดณระดับ 31.05 ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ปัจจัยบวก ผลสำรวจชี้ดัชนีความเชื่อมั่น CEO สหรัฐดิ่งแตะระดับต่ำสุดในรอบ 3 ปี สมาคม Business Roundtable เปิดเผยผลสำรวจระบุว่ามุมมองของ CEO ในสหรัฐที่มีต่อสภาพเศรษฐกิจของสหรัฐได้ตกต่ำลงอย่างรุนแรงในไตรมาสที่ 3 และลงไปแตะระดับเดียวกันในช่วงหลังภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งล่าสุด ทั้งนี้แนวโน้มเศรษฐกิจในสายตาของ CEO ดิ่งลงสู่ระดับ 66 ในไตรมาส 3 จากระดับ 89.1 ในไตรมาส 2 ซึ่งเป็นการทรุดตัวลงครั้งใหญ่เป็นอันดับ 3 นับตั้งแต่เริ่มมีการทำผลสำรวจเมื่อราว 10 ปีก่อน ปัจจัยบวก อิตาลีเผยความเชื่อมั่นภาคการผลิตเพิ่มขึ้นเกินคาดในเดือนกันยายน สำนักงานสถิติแห่งชาติของอิตาลีเปิดเผยว่าความเชื่อมั่นในภาคการผลิตของอิตาลีพุ่งขึ้นเกินคาดในเดือนกันยายน อันเป็นผลจากแนวโน้มการผลิตที่ดีขึ้นเล็กน้อยจากสต็อกสินค้าที่ลดลง ดัชนีความเชื่อมั่นภาคการผลิตเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 88.3 ในเดือนกันยายน จากระดับ 87.3 ในเดือนสิงหาคม ซึ่งผลสำรวจของรอยเตอร์มีการคาดการณ์ว่าดัชนีน่าจะอยู่ที่ระดับ 87.5 ปัจจัยลบ ECB เผย แบงก์ในยูโรโซนลดการปล่อยกู้แก่ภาคธุรกิจในเดือนสิงหาคม ธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB เผยธนาคารในยุโรปปล่อยกู้แก่ภาคเอกชนลดลง 1.015 หมื่นล้านยูโรในเดือนสิงหาคม หลังจากมียอดการปล่อยกู้เพิ่มขึ้น 8.64 พันล้านยูโรในเดือนกรกฎาคม ECB ระบุว่าความต้องการเงินกู้ของภาคธุรกิจและภาคครัวเรือนอยู่ในภาวะซบเซา ท่ามกลางวิกฤตเกี่ยวกับแนวโน้มทางธุรกิจของภูมิภาค โดยผลสำรวจของ ECB ระบุว่าบริษัทต่างๆได้ชะลอการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับการผลิตในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา ปัจจัยลบ เยอรมนีเผยจำนวนคนว่างงานเพิ่มขึ้นเดือนที่ 6 ติดต่อกันในเดือนกันยายน สำนักงานแรงงานของเยอรมนีเปิดเผยว่าจำนวนผู้ว่างงานเพิ่มขึ้นเป็นเดือนที่ 6 ติดต่อกันในเดือนกันยายน โดยเพิ่มขึ้น 9,000 คน ผลสำรวจความเห็นของนักเศรษฐศาสตร์ 32 คนโดยรอยเตอร์คาดว่าจำนวนผู้ว่างงานจะเพิ่มขึ้น 10,000 คนในเดือนกันยายน ทั้งนี้จำนวนผู้ว่างงานเพิ่มขึ้นเป็น 2.911 ล้านคนในเดือนกันยายน จากระดับ 2.902 ล้านคนในเดือนสิงหาคม ปัจจัยที่ต้องติดตาม ค่ำนี้เวลาประมาณทุ่มครึ่ง ทางฝั่งสหรัฐจะมีการประกาศประมาณการครั้งสุดท้ายของ GDP ไตรมาส 2/2555 โดยครั้งก่อนตัวเลขอยู่ที่ 1.70% ครั้งนี้คาดการณ์ว่าตัวเลขน่าจะคงตัวณระดับเดิมที่ 1.70% ณ เวลาเดียวกันจะมีการเปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนประจำเดือนสิงหาคม ครั้งก่อนตัวเลขอยู่ที่ 4.1% โดยครั้งนี้คาดการณ์ว่าตัวเลขจะลดลง 4.7% ณ เวลาเดียวกันทางฝั่งสหรัฐจะมีการเปิดเผยการขอรับสวัสดิการการว่างงาน โดยครั้งก่อนตัวเลขอยู่ที่ 382K ครั้งนี้คาดการณ์ว่าตัวเลขจะลดลงอยู่ที่ 378K ค่ำนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่มทางฝั่งสหรัฐจะมีการเปิดเผยยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายเดือนสิงหาคม ก่อนตัวเลขอยู่ที่บวก 2.40% โดยครั้งนี้คาดการณ์ว่าตัวเลขจะติดลบ 0.40% สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับสำหรับวันนี้ โดยให้แนวรับแรกที่บริเวณ 1,744 แนวรับถัดไปบริเวณ 1,736 และแนวรับสุดท้ายบริเวณ 1,730 สำหรับแนวต้านประเมินไว้บริเวณ 1,760 แนวต้านถัดไปบริเวณ 1,773 และแนวต้านสุดท้ายบริเวณ 1783 สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในระยะสั้นหากยังไม่มีความชัดเจนในส่วนของปัจจัยพื้นฐานทางด้านฝั่งสเปน ยังแนะนำว่าเมื่อราคามีการขยับขึ้นทดสอบบริเวณแนวต้าน 1,760 หรือ 1,703 ซึ่งบริเวณนี้นักลงทุนที่มีการสะสมทองคำเอาไว้อาจจะมีการแบ่งขายทำกำไรบางส่วนเพื่อลดความเสี่ยง โดยหากราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับ 1,744 ถึง 1,736 และสามารถมีการตั้งฐานได้อย่างมั่นคง นักลงทุนสามารถทำการทยอยซื้อสะสมเพิ่มเติมได้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับค่ำนี้ทาง YLG Group ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ